สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปิดไฟหน้าจอนะครับของ Motorola GP เก้าพันแปด ยู วี เป็นตัวนี้นะครับอ่าเนี่ยครับบางทีบางท่านขับรถอยู่นะครับ ไฟอ่าในมือถือนะครับมันจะส่องตาท่านนะครับอ่าท่านก็ปิดมันได้นะครับ วิธีปิดไฟหน้าจอมันก็ไม่ยากนะครับอ่าให้ทำแบบนี้นะครับ ให้ท่านกด F เนี่ยครับ กด F เพื่อจะเข้าเมนูนะครับอ่าเดี๋ยวกด F นะครับปึ๊บ
Menu.
ไปเมนูที่เจ็ดครับ กดลูกศรขึ้นนะครับ กดเมนูแล้วไปเมนูที่เจ็ดอ่าไปเมนูที่เจ็ดกดลูกศรขึ้นนะครับ
Scan. Set. Vox. Le power. Squelch. Level. Mode.
อ่าเมนูนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมมัน
Set.
on อยู่อ่าอ่าไม่ได้ไม่ใช่ครับ เมนูที่เจ็ด
Set.
อ่าเมนู LED นี่ครับ แอล อี ดี เนี่ยครับ เสร็จแล้วให้กด F หนึ่งทีครับปึ๊บ
Enter.
อ่านะครับ ให้กดลูกศรขึ้น มันจะมี auto นะครับ auto ก็จะเหมือนโทรศัพท์อ่ะผมเปิด auto ก่อนนะครับปึ๊บ
Enter.
อ่าผมกด auto ก่อนนะครับ อันนี้เป็นแบบ auto นะครับ
Escape.
มันก็จะเหมือนโทรศัพท์ เวลาเราไม่ใช้งานมันก็จะปิด auto นะครับอ่าแบบนี้นะครับ กับปิดเลยนะครับ ก็คือไม่มีอ่าไฟเลยนะครับอ่าถ้าปิดเลยก็ใช้เมนู off นะครับอ่ะเสร็จแล้วก็อ่าเมนูนะครับอ่ากดเมนูปุ๊บ
Menu. Set.
อันนี้มัน
Enter.
auto นะครับ กดลูกศรขึ้นปุ๊บ ให้มัน off เนี่ยครับเมนูนี้เลยครับ ก็คือกด F ครับปุ๊บ
Enter.
ก็เรียบร้อยครับ
Escape.
อ่าก็จะปิดเลยเห็นไหมครับ ทีนี้ก็ไม่มีไฟเลยปิดตลอดนะครับอ่ามันจะมี สาม ค่านะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ ก็คือ หนึ่ง on on ก็คือหมายความว่าสว่างตลอดนะครับสอง auto นะครับ auto ก็เหมือนเหมือนกับอ่าเราใช้โทรศัพท์นะครับ เวลาเราไม่สัมผัสมันก็จะดับอัตโนมัตินะครับกับ สาม ก็คือปิดให้ดับไปเลยนะครับ มี สาม ค่านะครับอ่าเลือกเอานะครับ ท่านจะใช้ค่าไหนนะครับอ่าลองไปทำดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ